สวัสดีครับ มาเบิ่งห้องน้ำสวยๆ งามๆ ห้องน้ำมาโชว์พี่โชว์น้อง เอาไปเบิ่งกันพุ้นน่ะ สุดยอดเด้ ทางนี้ก็ตกแต่งแล้ว พื้นก็ปูเรียบร้อย มื้อนี้ก็สิทำความสะอาด ทำความสะอาดลง เบิ่งรถ เรียบร้อยเบิดแล้วพุ้น ทำความสะอาดลงแล้วก็สิไปหลังใหม่แล้ว บัดนี้พี่น้อง หลังนี้เป็นงานรีโนเวทห้อง ตกแต่งใหม่ งานสีภายใน สองห้องใหญ่เนาะ ฝั่งทางพุ้นกับฝั่งทางพี้ เป็นห้องใหญ่ห้องกว้าง สุดยอดเลย อันนี้ก็สิได้เคลียร์ความสะอาดลงแล้วมื้อนี้ เอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง งานฝ้างานไฟงานพื้น งานสี เสร็จสรรพเรียบร้อย อันนี้เอามาให้เบิ่งเด้อ เบิ่งทางนี้ เบิ่งทางนี้ อันนี้ห้องน้ำ จ่างป่างบ่นี่ห้องน้ำ สุดยอดบ่ เบิ่งแหน่เปียง เอามาให้เบิ่ง เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง จัก 2 ล้าน 3 ล้านวิวแหน่ อย่าสะเบิ่งแต่เขาเต้นหลาย อันเฮ็ดบ้านงามๆ นี่ให้เบิ่งก็เบิ่งแหน่เนี่ย เห็นบ่ พุ้นน่ะ ห้องกว้างอ่างต่างอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งแหน่เปียง เอา ฝากแหน่เด้อ